ราคาสินค้าถ้าพูดตาม ความฝันความต้องการให้พี่น้องประชาชนประสบ ความกินดีอยู่ดีเนี่ยก็ควรจะลดให้สามารถให้มันประสานกับค่าครองชีพที่อยู่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นประจำกับทุกรัฐบาลทุกท่านนะครับก็อยู่ที่เราจะร่วมมือกันผมเชื่อว่าภายใต้การนำของ รัฐมนตรีที่อยู่กับผมทั้งหมดเนี่ยและก็ท่านปลัดและก็ท่านอธิบดีทุกท่านเนี่ย เราจะร่วมมือกันรับมือกันต่างๆได้นะครับสินค้าราคาแพงก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องดูว่าตาม ช่วงเวลานะครับฤดูกาลมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นซึ่งทั้งพาณิชย์จังหวัดทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องก็ต้องดู ว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงเพื่อจะนำเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาหาทางแก้ไขก่อนที่จะต้อง ไม่ต้องมารอเจอสถานการณ์แล้วก็ค่อยมาทำก็คิดว่าความร่วมมือของพวกเราก็คงจะแก้ปัญหาได้
เรื่องส่งออกเรื่องส่งออก
นั่นนั่นหมายความว่าราคาสินค้าส่วนใหญ่จะต้องลงใช่ไหมครับ
ก็จะจัดการให้เหมาะสมกับสภาพการที่มันเกิดขึ้นส่วนเรื่องส่งออกว่าไงครับ
เรื่องส่งออกนี่ติดลบมาหลายเดือนเนี่ยท่านมีแนวทางยังไงบ้างหรือยังคะว่าเราจะผลักดันเรื่องส่งออกยังไงอะค่ะ
ก็เรื่องส่งออกก็เป็นปัญหาที่ เราก็กังวลกันมานะครับติดลบมาตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นเรื่องที่ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกแล้วก็ทูต พาณิชย์ที่อยู่ในต่างประเทศต่างๆก็ต้องช่วยกัน